คนไทยด้วยกันกันเองนะฮะบอกว่าจะไปทำงานคาราโอเกะสุดท้ายถูกหลอกไปค้าประเวณีอ่านจริงๆใช่ไหมไปอยู่ที่นั่นนะ
ทรมานค่ะ
ทรมานมากค่ะมาม่าห่อหนึ่งกิน3 คน
โอ้โห
ใช่
ครับเพราะตอนที่เข้าไปเนี่ยเราหลบหนีเข้าเมืองเข้าไปใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ก่อนจะออกมาได้ก่อนจะพ้นเมืองเขาก็ต้องถูกดำเนินคดีก่อน
ค่ะ
โทษคืออะไรนะ
ติดคุกค่ะสาม
ติดคุก
ค่ะ
3 อาทิตย์
3 อาทิตย์
3 อาทิตย์
ค่ะ
ค่ะ
เป็นคุกแบบไหนยังไง
ก็เป็นคุกแบบที่ตีด้วย
เล้าไก่อะพี่
คุกขี้ไก่อะพี่ที่มันเป็นตีด้วยไม้แล้วพัน
ไม้อะค่ะ
ใช่
ด้วยลวดหนามข้างนอกอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะแล้วก็มีแบบ
มีแต่ฝุ่นมีแต่หนูมีแต่อะไร
ฝุ่นแต่หนูอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่
อย่างนั้นเลยเหรอ
ใช่ค่ะ
3 อาทิตย์
ตามเจอเขาก็จะทำร้ายค่ะ
เขาสั่งทหารไปตามถึงเมียวดี
ถ้ากูเจอที่นี่กูจะกระทืบ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ถ้าไปเจอที่ไทยกูก็จะกระทืบ
ค่ะ
ใช่
อันนี้คือข้อความจากเจหรือจากน้ำ
จากเจ๊ค่ะ
จากเจค่ะ
จากเจที่ส่งให้น้ำแล้วน้ำส่งมาให้เราดู
ใช่
ใช่
แคปมาให้ดู
ใช่ค่ะ
เขาบอกว่าจะทำร้ายคนที่พาหลบซ่อนด้วยค่ะ
ช่วยด้วย
จะทำร้ายคนที่ช่วยด้วย
ใช่
ที่จะให้เป็นตัวอย่างนะว่า เข้าไปยากเหลือเกินนะแล้วก็ไม่ได้ช่วยง่ายด้วยนะไม่ใช่ว่าทหารไทยทหารพม่าตำรวจไทยกงสุลกระทรวงการต่างประเทศจะช่วยได้ง่ายๆอะไรเงี้ยหรือมูลนิธิปวีณาก็ตามนะมันเป็นอะไรที่ยากมากมันเป็นพื้นที่เขตปกครองพิเศษ
ครับ
แล้วก็แม้แต่ทหารก็เข้าไม่ได้แล้ว
ครับ ฝากเตือนกันหน่อยฮะ
ก็จะบอกว่ามันไม่ได้สวยงามอย่างที่คิดไว้อะค่ะถ้าเป็นไม่ได้ก็ทำอะไรก่อนจะไปหรือยังไงก็ใช้สตินิดนึง
ใช่
ให้เป็นแบบที่หนูเป็นกันค่ะ
เงินแสนก็ไม่ได้จริงอย่างที่เขาบอก อยู่ไทยดีกว่า
ใช่ไปอดข้าวอดน้ำโดนทุบตีแน่นอนค่ะ